นายกรัฐมนตรีประชุมร่วมกับฝ่ายความมั่นคงเห็นชอบตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมเชื่อมั่นกลไกทวิภาคีจะแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการประชุมร่วมกับฝ่ายความมั่นคงเพื่อติดตามผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี เห็นชอบตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อติดตามสถานการณ์โดยมอบหมายให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าทีมทำหน้าที่ติดตามข้อมูลข่าวสารและดำเนินการต่างๆพร้อมยืนยันไทยไม่ยอมรับอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกแต่เคารพการเจรจาระหว่างประเทศตามกรอบทวิภาคีโดยให้เกียรติทั้งสองประเทศไม่เคยยั่วยุหรือพูดให้เกิดการปะทะซึ่งรัฐบาลและกองทัพจะปกป้องอธิปไตยของไทยไม่ให้เสียเลือดเนื้อและไม่ยอมให้ใครมากลั่นแกล้งใส่ร้ายข่มขู่เพราะประเทศไทยมีศักดิ์ศรี
สิ่งที่เราอาจจะทำน้อยกว่าเขานั่นคือการสื่อสารออกสาธารณะเพราะเราเคารพในการเจรจาระหว่างประเทศเราเคารพกรอบของทวิภาคีเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้แต่ทำอย่างไรให้ยืดการปะทะการเสียเลือดเนื้อให้ออกไปให้ไม่เกิดขึ้นแต่ยังคงรักษาอธิปไตยของเราไว้อันนี้คือเห็นตรงกันทั้งรัฐบาลแล้วก็กองทัพเราเดินอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเราเราก็จะไม่ได้ยอม ให้ใครมากลั่นแกล้ง ให้ใครมาใส่ร้ายให้ใครมาขู่เราก็เป็นประเทศที่มีศักดิ์ศรีเช่นกัน
พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ไทยกัมพูชาที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้โดยฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมที่จังหวัดอุบลราชธานีจะหารือให้มีการปรับกำลังทหารตามแนวชายแดนเพื่อให้สถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศโดยนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงว่าการที่กัมพูชานำสี่พื้นที่พิพาทเข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนั้นไทยไม่ยอมรับเขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งเป็นท่าทีเดียวกับประเทศสมาชิกสหประชาชาติอีก หนึ่งร้อยสิบแปด ประเทศและยืนยันความยึดมั่นต่อการแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติตามกฎบัตรสหประชาชาติและหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศเนื่องจากประเด็นด้านเขตแดนอยู่ในขอบเขตการทำงานของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี และไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุม เจ บี ซี สมัยพิเศษในเดือนกันยายนนี้ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมแล้ว ด้านนายประสาทประสาทวินิจฉัย ประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา ฝ่ายไทยยืนยัน ไทยไม่เคยตกลงยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เพราะแผนที่ที่เหมาะสมต่อการปฏิบัติงานจริง คือมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ดังนั้นการพูดคุยจึงมุ่งเน้นเรื่องการจัดทำแผนที่ทางอากาศฉบับใหม่ ที่ทั้งสองฝ่ายทำงานร่วมกันเท่านั้น
เรื่องแผนที่หนึ่งหนึ่งต่อสองแสนที่เป็นข่าวว่าผมไปตกลงหรือเขาพูดในที่ประชุมนะครับไม่มีพูดเลยนะครับแล้ว orthophoto map ที่นี่มันไม่เกี่ยวกับหนึ่งต่อสองแสนและหนึ่งต่อห้าหมื่นเลยมันเป็นแผนที่ดังอากาศมาใหม่ซึ่งอาจจะมาตราหนึ่งต่อห้าหมื่นแต่อันนี้มันสองข้างทำร่วมกันนะครับสองฝ่ายทำร่วมกันเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนี่จริงแล้วเป็นแผนที่ทางยุทธการนะครับคือปฏิบัติการในพื้นที่จริงๆจังๆซึ่งมีความละเอียดสูง
นายเบนจามินสุขกาญจนที อธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกล่าวว่า ได้ตั้งทีมกฎหมายเตรียมความพร้อมรับมือ และมีที่ปรึกษากฎหมายระหว่างประเทศระดับโลก ให้ความเห็นร่วมด้วย พร้อมย้ำว่าการเข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ จะต้องได้รับความยินยอมจากทั้งสองฝ่ายเท่านั้น ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน